ลงไป ต้องคนนะครับเนอะ เอานะครับ
เออนั่นนะเน็ตผงชูรสใส่ไว้
ถ้าเขาถามลืมใส่ผมได้ใส่ ลืมใส่ผมอยู่รถอีกอ่ะ
สวัสดีครับมาแหมแล้วนะครับหนึ่งเมนูตัวนี้เราจะกินปลากันมันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาข้าวเหมือนเดิมนะครับพอดีไปธุระมาแวะซื้อมา เราจะต้มส้มแกงส้มต้มส้มน้ำใสนะครับเนาะ ต้มยำน้ำใสนะครับ เครื่องก็มีข่านะครับตะไคร้ แดงหอมขาวขมิ้น ขามเปียก ส่วนเครื่องปรุงก็มีนะครับปลาเขียวมี ซอสหอยนางรมหน่อยนะครับแล้วก็รสดี ก่อนอื่นเราต้องเอาเครื่องลงไปก่อนนะครับ ไปเลยครับ นี่รอให้น้ำเครื่องมันออกก่อนนะครับครับน้ำเดือดๆเขาใส่ก็เอาปลาใส่นะครับ นี่ฝุ่นก็จะตกลมมา อ่อยๆมาหน่อยแล้วนะครับ จะตกแต้มแต่ก็พอกำครับเนอะ ดอยหลวงนะครับ ลงเลยนะครับปลาเขียวหน่อยครับ นางรมเห็นน้อย ตัวนี้จะออกไข่ๆเนาะ ดีหน่อยครับ ถ้ามีขนอก้อนเนี่ยเอาใส่ขนอจะล้ำนะครับ เป็นคน พริกขี้หนูพริกจินดานะครับลงไป พริกป่าเลยนะครับ ต้องออกแล้วนะครับ ป่าลงไป ต้องคนนะครับเนอะ เอานะครับ รอสักครู่ ใบมะกรูดครับ จริงต้องมีมะเขือส้มนะครับเนาะเดี๋ยวสักครู่ครับใส่มะเขือส้มไปตัว ส้มหรือมะเขือเทศ ใส่เกลือนะครับเมื่อกี้นะครับเขาป่าล่างน้ำเกลือเขาเลยบอกกล้าใส่นะใส่ที่หลังก็ได้นะครับ ใส่เกลือหรือเดี๋ยวเขาปรุงแหมรอบนึงนะครับน้ำปลามะนาวนะครับเนาะ น้ำขามเปียกมันพอต้มครับ กับแก้ม โอ้สุกแล้วนะครับ เละ แค่นี้นะครับ ครับ นี่เอาคลิปสั้นๆนะครับเนาะ นัวครับ ความกรอบ ส่วนความหอม เดี๋ยวเราจะเอาพริกขี้หนูซอยนะครับ กับพริกแห้งโรยไปให้หมดกำนะครับ เลือกซื้อหัวมาตัวนะครับจะได้ แค่หัวมาตัว โอ้ยหอม ถึงกับข้าวหุงเนาะ พริก เอาครับนี่ เราจะใส่พริกขี้หนูนะครับ มะนาวลงไปเห็นหนึ่งกีบ พริก กับขี้หนูซอย เลย แห้งนะครับ ไปผิงไฟนะครับเนาะ พริกลงไปตัว โอ้โห โจดเลยนะครับ ต้มยำปลาค้าวน้ำใส ฟ้าห้องฟ้าพากันนิดหน่อยนะครับ แล้วเอาน้ำใส ครับ หวานดีครับ ปลาสด ปลาน้ำผงครับเนี่ย อ๋อ ครับพริกไปตัว นี่เลยครับ ตอนนี้อยากกินปลามันเลยนะครับ เนื้อนี่ไว้วันนะครับวันที่3 <laughs> มีอยู่นะครับ เลยครับ นี่ครับผมมีเมนูเพิ่มเติมมานิดหน่อย กับน้ำลำไยเย็นๆนะครับเนาะ ไข่นกเลยชอบกินนะครับไข่นกเลยนะครับ กินง่ายดีนะครับ เบียร์สงสัยจะหมุนมานะครับแรงนี่ เพราะว่าผูกมีภารกิจต้องมาเจ้า ตี้บ่ได้ปิดคลิปตะคืนนะครับ เพราะวันนี้มีงานต่อนะครับ ดาผ้าป่านะครับ เมื่อวันเสาร์นะครับ เสาร์ตี้ 18 นะครับ เจ๊านี้ก็มีเอาลาบเอาซ่ากั๋นหื้อน้อยนะครับ เปิ้นมาจ้วยงาน ชุดลาบ ลาบควายนะครับ ตี้หมูข้ามบึดนะครับ ผ้าป่ายังบ่ได้ตั้งกั๋นเลยนะครับ เน่อ เดี๋ยวกิ๋นข้าวแลกก่อนนะครับ
ไปนั่นไป
ขอบคุณครับ ชุดแกงอ่อมนะครับ
ที่พี่หมอค้างต่อใส่ ไหม้ละหมอ
เออ
โอ้ ไปหักเอา นี่ก็เบิดกั๋นไป นี่เขาเอาเพี้ยเข้าใส่ เอาเลือดเข้าใส่
เออ ครับ
อันนั้นมันจะได้ข้นงาม ใส่เลือด ใส่เพี้ย ใส่นี่ฮะ
ใส่ให้หน่อย เพี้ยใส่ให้หน่อย
เจ้า จะข้นเมาะ
นี่ได้รับเกียรติจากน้าคำนะครับ สวนลาบ สวนลาบ เออ เออ สวนลาบ
เข่งกั๋นลาบจิ๊นแล้ว
เอาละ ให้รถซอยหัวใส่เลย เข่งกั๋นลาบจิ๊น
เอามาห้อง ไอ้ข้าวผัดแดงมันเข่งกั๋นลาบจิ๊นไปยอกเขาบอก โอ้ ไผลาบมันกั๋นลำเมื่อไหร่เนาะ
ลาบจิ๊นเนาะ
เออ เข่งกั๋นตัดน้ำพริกคุณก่า น้ำพริกตาแดงคุณก่าไอ้ดอก
มันอยู่ตี้คนโซะนะครับ
เออ นั่นน่ะ เน็ตผงชูรสใส่ไว้
ถ้าเขาถาม เออ ลืมใส่ เขาจะได้ใส่ ลืมใส่ผงชูรสอีกอะ
พระเยซูวะ
เดี๋ยวปีนี้มันเค็มหน่อย
เค็มมาใส่เกลือหน่อยก็ได้แล้ว
เออ นั่นก็ติ๊กเข้าอีกกัน
พอ พอ พอ
ลองลองเนาะ
ในเจ้าข้าที่ไหน
รวม
นี่เรายาย
ที่ป้อมต้องหาละ บ่ฮู้นะ เขาบ่ค่อยเท่าไหร่
เนาะ เครื่องในอะ เครื่องในเขาเปิดไปลวกก็เลยกันเนาะ
โอ้
ใส่แล้วนะ สองแกน ใส่สองแกน
เนาะ
ลวกพูดนะ
เครื่องในเขาไปลวกหมดเลยกัน
เออ
ของก็แต่
ตายแล้วยัง
ไปเอา
ก็เขาไปลาบกลางแดดแล้วก็ตึงกั๋วจะตาย
เอาถ่านนะ
คนเฒ่า คนเฒ่าเป็นหยัง
ปลาโต๊ะยาวมาสักตัวแล้ว อี้มันตัวใหญ่
ข้างในเห็น
เบิด เบิด เบิดแต่ส่วนหนึ่งของคนหนุ่ม
เดี๋ยวนี้มีเจียวมีที่นั่งกินข้าวอะ
ไหน จะไหน
ร่างกายปะปะเสียงกระจิ้มแกงยัดเข้าไป
มาอีกอะ แกงอ่อมหม้อขนาดโล
มันหม้อแล้วก็จิ้ม จับไปบ้านจิ้ม
น้ำข้นขนาด
ใส่เลือดใส่เพี้ยแล้ว
เออ ในห้างโง่ ถล่มนะ เนาะ เขาจะไปเอาดีบ้านมาใส่หรอ
ดีจะได
นี่ขมขนาดหนาบ้านก็หนา มันเป็นดี ยังเอามาความมันใส่น่ะ
เป็นปุ๊กกะ ไปเอาเลย ไปเอาเลย ของแท้ ของแท้ ไปเอามานะ นะ เออ ลืมเหมาะ ตายแท้
ดก หวังเลยอะ
อันเขาด้า
เอามาเลย เอามาเลย
ใหม่ ไอ้นี่เอามาวันนั้น
อ๋อ หน้าต้นคอย
เนี่ย อันนี้เครื่องเทศใส่เลย
เน็ตอยู่
นี่ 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 อยู่ให้ดู
เอาใส่เลย
หนักแต่จะล่ำก็
อ๋อ เอามาสักสองจ้อนสามจ้อนนี่นะ
เพิ่มเครื่องเทศ
ไปไหน ไปไหนนะ
ว้า อ่ะ
เออ แล้วไปหมดแล้ว แล้ว
ล่ำก็ ล่ำก็ ยิ้มบอก เอาไงบอกกันบอก ยุ่มบอก ยุ่มบอก
จะล่ำจะเปียก
ล่ำวะ ได้อยู่
เอาไปบอก
ยืนนะ
ผมนั้นนะมัน
กันผ้าป่าก็เริ่มแล้วนะครับ เน้อ นะครับ บ่เจอพอกำนะครับ
สมัยก่อนกินมันโบราณ
ครับ
โอ้ย นอนอันอย่างกี้
ตารถจะให้อะ
ใหญ่ไม่ตั้งกัน
กันไงจะไม่หมดจะให้
แล้วมาอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ไอ้ที่พ่ออยู่ โอ้โห ไม่มันต้องจะจม
เพื่อเขาอยากกินซ่าเนาะ
มาแรง
เอากินหมู
นั่นแน่
เออ เครื่องนี้ดีของแท้
ของแท้
เออ ฟ้า
อ่า นี่
เอ้ย
เดี๋ยวจะใส่แกงหันยายนั่นน่ะ
ไปไหว้บ้านคนผมมักลาบ
มายันเสร็จแล้วจะบัก
ใส่เพิ่มดีไปแล้วอ่ะ
หันว่าจังใหม่อยู่เนอะ
ผมก็
เชียงใหม่
เออ หันว่าเชียงใหม่ลำปาง
เจ้าตาแจ้งเลยว่า
แต่เขาจะหาจะแหวกไม่ต้องง้องมันนะ
จุ จุ
เล็กไป
จุ
ลงไหล เดี๋ยวว่าเขามันดังกิน
คนเลยนะ
ผมเลยก็พอแล้วเนาะ ผมแล้ว
โอ้
มาขวาย
โอ้ มันเจ๋งมากกว่า มันมา
กินเบียร์สองแก้วกัน
นี่มันมาแป๊บเดียวไป เดี๋ยวไม่มี ไปที่เขาเก็บ
มาบักจิ้น จิ้นโกโก้อ้วนลำ
อย่างบาง เป็นเงาพระเจ้ากา อ่านเอาบังบังบัง
จุ เออ จุ
เยี่ยมพุทธแหละ โอเคเนาะ ยัน ว่ากันนะ งามเนาะ โชว์ โชว์ โชว์
ได้อยู่เนาะ จิ๊นควายนะครับ
นี่ ควาย ควายงาน ควายงาน
ควายงาน
แก้เขานะกัน
แต่ยักษ์กระเจียวให้ก่อน
นี่มันจะหอมเนอะ นี่นะ
ควายเป็นเจี้ยว มันมียักษ์กระเจียวก็ละ
เอาเลยนะ
ดู
ลำละลาบ ตักลาบตักอย่างเนาะ
เน็ตเนาะ เออ อันนี้ก็มาเป็นบางส่วนนะครับ ยอดผ้าป่าครับ แล้วก็คอยติดตามแหมคลิปหนึ่งนะครับ เด้อนะครับ
เต็มแล้วอีอะ
เบ็ดเพื่อ
แต่อุ้ยว่ะ
ทีมงานมาหลายๆ คนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้านะครับ วันดา
แบบหางนกยูงไง ด้านเดียวนะ พับเป็นแผงลงไว้สองข้าง
โอเคนะครับ คลิปหน้าเฮาปะกั๋นครับ